สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเสริมผมบางมาแนะนำนะคะลูกค้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์ผมแท้100%เลยค่ะ จะเป็นรุ่นท็อปสุดสำหรับเสริมผมบางเลยนะคะลูกค้าผมหนาสวยธรรมชาติแบบนี้ค่ะนะคะเสริมผมบางเนี่ยจะหนาแบบธรรมชาตินะคะลูกค้าจะไม่ได้หนามากแบบวิกนะคะเพราะว่าเวลาใส่เนี่ยเน้นหวีเข้ากับผมเราค่ะ ผมสั้นผมยาวใส่ติดได้นะรุ่นนี้ค่ะบอกเลยนะคะ เวลาแสกเนี่ยก็จะเห็นเป็นการทอก๊อปปี้หนังศีรษะแบบนี้จะเป็นการทอแบบ skin ค่ะ เวลาลูกค้าใส่นะไม่ว่าจะแสกแหวกด้านไหนแสกซ้ายแสกขวาแสกข้างได้หมดเลยนะคะก็จะเห็นเป็นการทอแสกก๊อปปี้หนังหัวแบบนี้ค่ะ ไม่เป็นปมนะคะ ลูกค้าแล้วก็เวลาใส่เนี่ยค่อนข้างที่จะเบาสบายมากๆ รุ่นนี้ค่ะ ทอเยอะผมสวยแบบนี้นะคะ ลูกค้าขนาดฐานเนี่ยเราจะทำมาใหญ่นิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าท่านไหนที่มีปัญหาศีรษะล้านบางค่อนข้างเยอะกลัวติดไม่ได้เนี่ยลูกค้าจัดเป็นรุ่นนี้ไปได้เลยไม่ต้องกังวลนะคะ ขนาดฐานตัวนี้ค่ะจะอยู่ที่นะคะ16คูณ18 เซนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถปิดด้านบนได้แน่นอนนะคะแต่ถ้าใครว่าเอ๊ะบางนิดเดียวเองสามารถใช้รุ่นนี้ได้ไหมได้เหมือนกันค่ะนะคะ ลูกค้าผมสวยๆค่ะ ความยาวผมของเราเนี่ยจะอยู่ที่ 40 เซนนะคะ ลูกค้าไม่สั้นเกินไปไม่ยาวเกินไปค่ะ ใส่ติดปุ๊บก็หวีเข้ากับผมเราได้เลยถือว่าเนียนมากๆนะคะ ลูกค้าแล้วดูค่ะ ผมสวยแสกเนียนนะคะ ลูกค้าง่ายๆ เวลาลูกค้าได้ไปตรงฐานเนี่ยเรามีกิ๊บติดให้นะคะ ผมบางแบบนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลติดแบบนี้เข้าไปเลยค่ะนี่นะคะ ใครที่ว่าเอ๊ะนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะให้ติดกิ๊บเพิ่มได้ไหมได้ค่ะ โดยปกติตามแบบเนี่ยเราจะมีกิ๊บติดให้อยู่ที่ 5 ตัวนะคะ ลูกค้าติดเสร็จเข้าไปปุ๊บเห็นไหมคะลูกค้าบริเวณส่วนด้านบนค่ะ ก็จะปิดส่วนที่มีปัญหานะคะ ลูกค้าสำหรับตัวผมค่ะก็จะดูนะคะ ลูกค้าหนาสวยขึ้นนะคะ ลูกค้ารุ่นนี้ค่ะ ตอนนี้เรามีโปรอยู่นะคะ ใครสนใจรับปกติค่ะ 15,900 บาท เสริมผมบางผมแท้รุ่นท็อปเลยนะคะ จัดไปเลยค่ะโปรโมชั่นเหลือเพียงแค่ 8,990 บาท สีผมเนี่ยจะเป็นสีดำธรรมชาตินะคะ ลูกค้าใครที่ต้องการเป็นสีอื่นสามารถที่จะย้อมเพิ่มได้นะคะ ผมสวยๆแบบนี้เลยค่ะ มีพร้อมส่ง